ยี่สิบบาท นะครับ ตกปลาดูนะครับว่าจะได้กันหรือไม่นะครับ จะจมแล้วครับ น่าจะเป็นปลาซิวนะครับ ครับอันนี้ก็ได้มาจากร้านยี่สิบบาทนะครับ มีสามชุดด้วยกันมีทั้งหมดขนาดเบอร์ห้า เจ็ด เก้านะครับ นี้เราจะลองใช้อุปกรณ์ยี่สิบบาท นะครับ ตกปลาดูนะครับว่าจะได้กันหรือไม่นะครับ นะครับเดี๋ยวเราลองไปใช้กันดู ครับเหยื่อของเราวันนี้ก็คือหมูสับในตู้เย็นเนี่ยนะครับ ที่เอาไว้ทำอาหารเนี่ยครับ นี่เราเอามันไปเป็นเหยื่อ ครับตอนนี้เรากำลังเดินทางไปหาหมายตกปลาของเรานะครับเพื่อทดสอบอุปกรณ์ที่ซื้อมาจากร้านยี่สิบบาทนะครับ มาดูว่าหมายแรกของเราจะเป็นที่ไหน นะครับ นี่นะครับน่าจะเป็นหมายแรกของเราที่จะมาทดลองอุปกรณ์ดูนะครับ ครับแล้วก็เดินไป นี่นะครับ หมายตกปลาที่แรก ผูกตัวเบ็ดกันก่อนนะครับ จะลองที่เบ็ดตัวเล็กก่อนนะครับเบอร์ห้านะครับ กับเบ็ดชิงหลิว ขนาดเล็ก เล็กเท่า เท่านี้ เห็นไหม ครับ ยาวไป ครับกับหมาย หมายตกปลา ริมทางนะครับ เงียบสงบ อุปกรณ์นะครับผูกตัวเบ็ด ซึ่งมันเป็นสำเร็จรูปมาแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้อุปกรณ์ยี่สิบบาทของเรา ครบแล้วนะครับเตรียมพร้อม มีตะกั่วมี ตัวเบ็ด ตัวเบ็ดเล็กๆเห็นไหมครับตัวเบ็ดเล็กๆเลยนะ นะครับมีทุ่นมีตะกั่วให้พร้อมเลยนะครับ นะครับมากับคันเบ็ด เล็กๆของเรานะครับมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ ปลาจากหมายแรกนี้หรือไม่นะครับ นี่เราได้หย่อนเบ็ดลงน้ำแล้วนะครับ นี่คือทุ่นของเรา ครับ ก็นั่งดูนะครับว่ามันจะได้ไหม ตั้งเลยนะครับ ปลามาตอดนะครับ ทุ่นตั้งเลย เอาแล้วครับ ตอดแล้วครับ ตอดแล้วครับ เงียบไปแล้ว ยังเคลื่อนไหวอยู่นะครับ รอรอทุ่นมันจมไปนิดนึงแล้วก็ค่อยวัดนะครับ น่าจะเป็นปลาตัวเล็กๆนะครับ ตอนนี้ เป็นปลาตัวเล็กๆ เอาแล้วครับ เมื่อกี้มีตอดนะครับ มีตอดทุ่นตั้งเลยนะครับ ให้ไปไหนแล้วครับ มีตอดทุ่นตั้งเลยนะครับ เมื่อกี้ ตอดใหญ่เลยครับ ทุ่นจะจมแล้วครับ ดึงดึงดึงเลยครับ มันก็ปลาอะไร จะเอาขึ้นมาได้ไหมครับเนี่ย ตัวเล็กนิดเดียวแน่ๆ เงียบไปอีกแล้ว ตอดเป็นระยะระยะนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แล้วจมอีกทีจะลองวัดดูนะครับ ไม่ติดอีกแล้ว เหยื่อยืดเลยครับ เหยื่อเห็นไหมเหยื่อ อืมเกือบไปนะครับ มีลุ้นครับ ทุ่นจมเลยครับ ดูนะครับ นั่นนั่นนั่น ทุ่นตั้งแล้วครับลากแล้วครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่ เฮ้ยฮึบเฮ้ยไม่ติดนะครับหลุด ก็เป็นปลาตัวแรกนะครับที่เราใช้เบ็ดจากร้านยี่สิบบาทนะครับตกมาได้นะครับน่าจะเป็นปลาซิวนะครับ เราอาจจะปล่อยมันไปนะครับ ตัวมันเล็กนะครับเรามาทดสอบเบ็ดดูนะครับ นี้เราว่ามันใช้ได้จริงนะครับ น้อยเราก็ยังสามารถที่จะตกปลาได้นะครับ ขออนุญาตปล่อยนะครับครับก็วันนี้นะครับสรุปแล้วว่าเบ็ด จากร้านยี่สิบบาทนะครับสามารถที่จะตกปลาได้จริงนะครับ ก็ยังไงนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ วันนี้ลากันก่อนนะครับสวัสดีครับ